วันนี้ใครเตรียมถุงมาให้พระจะได้บุญมากกว่าคนอื่น
เจ็บใช่ไหมที่หัว ไม่ได้ ก็ ไม่รู้ ไม่ว่าไม่ควายว่าทำในฟัน ใจหาย ไม่คิดว่ามันจะชนไง ลั่น หลังเขาไงใจหลัง ที่เขาจอดเต็นท์มาที่เต็นท์เนี่ย เออ หลังเขาตลอดไงแล้วก็จะบอกว่า เป็นช่วง ไม่ได้ ตาม ทำ เอาวันเกิดไปให้เอกสารจากเป๋ามา วันประชาชนทะเบียนบ้าน ใบตรวจสุขภาพแล้วก็วุฒิการศึกษาอย่างละหนึ่งอย่าง เมื่อวานเสร็จนะสี่สิบชั่วโมงอ่ะเอ้ยสี่สิบนาที สิบอันอ่ะสิบอันอ่ะสิบนาที ใบละหนึ่งนาที เอกสารถูกต้องนะเดียวบัตรประชาชนแล้วก็ใช้เฉพาะทำงานในสนามเท่านั้นแล้วก็วันที่ เมื่อวาน เอกส สิบ ถ่ายก็เอา บริษัท ถ้าเกิดตามตามบริษัทเก่าไปก็จะไปอยู่ ที่ใช่ป่ะก็จะเป็นบริษัทของสนามบิน แต่หนูไม่ตาม เราไม่ได้มา บริษัท ที่ตามไปอ่ะมันจะไปตาม มันมันเรียกไป สิบ ก่อน
พระอาจารย์ต้องโต๊ะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเนี่ย
เก้าอ่ะตอนนี้
ต้องต้องต่ออีกสองโต๊ะ
เก้าไปตั้งแต่เท่าไหร่แล้วเดือน
ต้องต่ออีกสองอัน
ปีหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
บอกต้องต่ออีกสองอัน
โต๊ะใหญ่กว่านี้แน่เลย
นึกในใจจะไปทำ
เขาชอบจำตัวเองเป็นคนเหนืออยู่เรื่อยเลย
ตอนนี้ จ่ายไปสามร้อยยี่สิบ
ผิวก็รู้ตัวเอง ไม่เท่าไหร่ก็พอๆกันนั่นแหละ
ค่าร้อยแปด ไม่แพงค่าไวหมด
อยู่นี่นะ อ่ะเตรียมนะ
ร้อยแล้วก็ไปถ่ายเอกสารใบละสามสิบบาทอีกร้อยยี่สิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพระจัดเอง
เนี่ยมันไม่มีตังค์
อ่ะเชิญคุณโยม สมาชิกชมรมสว วัดลานบุญทุกท่าน นะนั่งนั่งจ้ะนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง ที่ยืนก็ยืนพนมมือเลยนะ อ่ะตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บูชาข้าวพระพุทธด้วยกันก่อนนะ อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
พี่อันโน่นอยู่กับอาจารย์ โน่นโน่นพี่อัน
ไม่มา มาแล้ว ต่อไป ตั้งใจกล่าวคำถวายทานแก่พระสงฆ์ด้วยกันนะคุณโยมนะ พร้อมใจพร้อมๆกันนะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และของที่เป็นบริวาร
และของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และของที่เป็นบริวาร
และของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออานิสงส์ส่วนนี้
และขออานิสงส์ส่วนนี้
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เทพเทวดาทั้งหลาย
แก่เทพเทวดาทั้งหลาย
แก่สมาชิกชมรมผู้สูงอายุวัดลานบุญ
แก่สมาชิกชมรมผู้สูงอายุวัดลานบุญ
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาร่วมรับรู้
จงมาร่วมรับรู้
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ในอานิสงส์ส่วนนี้
ในอานิสงส์ส่วนนี้
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ มาจากเราพร้อมกันมาด้วยกันคุณโยม มาไหวมาด้วยกันนะทาน ทำด้วยมือตัวเอง
คนไปเหยียบพังแล้วเนี่ยเนี่ย
โยมที่อยู่ข้างนอกอนุโมทนาพร้อมกันนะ ตั้งใจนะพร้อมหรือยังกล้อง พระสวยๆนะ ใจนะหนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุจ้ะสาธุ เชิญคุณโยมตามสบายนะ ไม่ต้องเกรงใจพระ
อ่านดูของขวานเข้าไว้ที่หลัง ของขวานที่หลัง
พี่น้อง
ไว้ตรงข้างล่าง
ยายวาด เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ งานวันเกิดค่ะเพื่อนสวสวค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นคือพระกำลัง ฉันเนาะค่ะเนาะพระกำลังฉันยายวาดเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะเด้อเออหย่อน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 พักผ่อนหย่อนขาก่อน รอพระอาจารย์ท่าน ฉันภัตตาหารฮะ
ได้ยัง
อาจารย์ท่านฉัน เดี๋ยวยายว่าจะพาเดินชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศ ดีค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างคลองน้ำใสสะอาด เย็นสบายค่ะพี่น้อง เย็นเย็นค่ะพี่น้องเย็นเย็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พระอาจารย์กำลังจะฉันนะคะ บรรยากาศนะคะ เก็บภาพเก็บภาพ เก็บภาพดู นี่ก็จะ ปัจจัยค่ะปัจจัยปัจจัยปัจจัยถวายปัจจัยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือชมรมสว จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องรวมแรงรวมใจกันค่ะพี่น้อง ทางนี้ทางนี้นั่งรอกันค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง ฝ่ายผ้าเก็บภาพบรรยากาศทางนี้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะด้านหลังจะเป็นยังไงนะคะข้างหลังค่ะข้างหลัง ที่ทำอาหารค่ะ อาหารกันทางนี้นะคะ โอ้โห ขนมจีนขนมจีน ขนมจีนเยอะแยะค่ะพี่น้อง
เรียนขนมจีนน้ำยา
เดี๋ยวยายว่าจะถ่ายทางนี้ค่ะพี่น้องถ่ายด้านนี้
ขนมค่ะขนม
ถ่ายด้านนี้ค่ะพี่น้อง
ฝีมืออ่ะเออเออสามีคุณสนมก็ตำ
ทางนี้ค่ะ ฝีมือใครอ่ะขนมห่อน่ะ
ขนมห่อไม่ทราบค่ะ
ฝี ฝีมือใครเหรอ
บอกว่าขนม
ขนมกล้วย
ใส่ไส้ใคร
อ้าวไม่ได้มันขนมกล้วยมันไม่ใช่ขนม
เหมือนไหม
ขนม
ใส่ไส้นะ
อะไรไม่รู้อะ
ใส่ไส้หรือขนมกล้วย
อะไรไม่รู้นี่ค่ะ
กล้วยดี
ขนมกล้วยมากกว่า
ขนมกล้วยสิดี
กล้วยเหรอขนมใส่ไส้
ชิมให้ยายไพอันได้ไหมเนี่ย
กล้วยหรือใส่ไส้
ใช่
แล้วแล้วแล้วนี่คือ
อะไร
นี่คือ
ไม่แน่ใจ
ข้าวเปียก
ค่ะพี่น้อง
ขนมอะไรขนมอะไร
ขนมอะไร
ข้าวเปียก
ผักอยู่ตรงนี้นะคะ
เปียก
ขนมค่ะน้ำกล้วยค่ะ
<laughs> นี่
อะไรอ่ะเนี่ย
อ่ารับเลยค่ะ
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
พี่น้องหลังจากที่พระอาจารย์ฉันภัตตาหาร
นี้เลยนะคะ
ชมรมเฮากาสิเข้าแถว
ผักจ้า
รับอาหารกันค่ะ
ผัก ผักมานี่นะคะ
รับอาหารกันนะคะ ต่อแถวต่อแถว พี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
เอามาติด
เอามาแบบ
แขกคนใหม่
อาหารหลากหลายหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง
แต่คนมีแขกใหม่
อันนี้ก็คือขนมจีนค่ะพี่น้อง ขนมจีนแม่วันละ
ได้ผักแล้วก็ออกไปทางโน้นไม่ต้องสวนกลับมา
ขนมจีนแม่วันละคู่กับน้ำยาพระอภัย นี่ขนมจีน เออต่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 อนี่ นี่นี่คือหม้อขนมจีนน้ำยาคอลลาเจนนะคะ น้ำยาคอลลาเจน
เย็บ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 
น้ำยา น้ำยา มาค่ะมา ต่อแถวเข้ามาค่ะ ต่อแถวเข้ามา รับขนมจ
อ๋อ
ีน
อ๋อ
พี่น้อง
อ๋อ เมษามันร้อนพี่
ต่อแถวเข้าแถวกันค่ะพี่น้อง
เมษาเดี๋ยววันหลังวันหลังมาเออพี่เอาเรื่องไหม
ต่อแถวต่อแถวชิมก่อน
เอามันสดชื่นใช่ป่ะ
อร่อยอยู่แล้ว เจ้านี้ไม่ต้องห่วง เจ้านี้เจ้าดัง
ใครอะใครทำ
เจ้านี้เจ้าดัง เนี่ย เจ้านี้เจ้าดัง เขาดังอยู่แล้วเจ้านี้
อ่ะ
เสียงก็ดัง
เสียงก็ดัง
ร้องเพลงก็ดัง ต่อแถวกันนะคะ พี่น้องค่ะบรรยากาศค่ะพี่น้อง
ชิ้นละอ๋อได้แล้วลูกชิ้นได้แล้ว
ประมาณนี้ค่ะพี่น้องตอนทางนั้นทางนั้นอาจารย์เพิ่นกะกำลังฉันแล้วค่ะเนาะเยาวัดพา พามาทางนี้ค่ะพี่น้อง พามานั่งทางนี้ลุงลุงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาวัดตั้งกล้องทางนี้เด้อค่ะเด้อ
ผักค่ะผักซ้าย
อย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ อ่าถ่ายคลิป ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ตั้งกล้องให้ดูนะคะ ทางนี้ค่ะ
จันเมื่อกี้ ที่เข้ามาเนี่ยมาจากจันนะ
เหรอ ไปจันทร์เหรอไปซื้อทุเรียนมาฝากอ่ะ เหรอ
ตีนไหมคนนี้กินตีนไหม
เหรอ อยากกินทุเรียนอ่ะ เดี๋ยวพาบรรยากาศค่ะพี่น้อง กำลังเข้าแถวรับ เหรอ เดี๋ยวไปเอาขนมจีนก่อน
ถวาย เพื่อให้เป็นภัตตาหารเพลแก่คณะสงฆ์ทั้งห้ารูป ขอทั้งหมดนี้จงมารวมเป็นตบะ เดชะพลวะปัจจัย หนุนนำอำนวยพรให้ทุกๆท่านโดยเฉพาะคุณโยมท่านที่มีเดือนเกิดในเดือนมีนาคมนี้ จงประสบแต่ความสุขและความเจริญ นะขอให้ทุกท่านเจริญยิ่ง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 ขึ้นไป ด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติบริวารสมบัติขอให้ทุกท่านเจริญยิ่ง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 ขึ้นไปด้วยลาภยศสุขและสรรเสริญมีสุขภาพทั้งกายและใจที่เข้มแข็งแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอุปัทวะอันตรายความเดือดเนื้อร้อนใจใดๆทั้งหลายอย่าได้มาใกล้อย่าได้มากล้ำกรายอย่าได้มาเบียดเบียนให้ทุกท่านและคนในครอบครัวจงประสบพบแต่ความสุขเท่านั้นในทุกการทุกเวลาทุกเมื่อ หากคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสำฤทธิ์ผลจนทุกประการเทอ
สาธุ
ญ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you ตั้งใจนะรับพรนะคุณโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคาโรภาคยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังวรังสิริอายุจวันโนจะโภคะวุติจยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันเลยค่ะ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาเตรียมรับน้ำมนต์นะคะ อาลุงลุงลุงมาช่วยนะ
ลุง ลุงลุงมีลุงคนเดียว <laughs> มีวัยรุ่นอยู่คนเดียวทั้งชมรม
ชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัมปัตโต ปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาทังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินาทิกาตาวานลปันตาเทปทากิสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเรเจนรักขังพันธามิสัพพโส
อันว่าเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง <laughs> พี่หนม <laughs> สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะยายวาดขอลงคลิปนี้นะคะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของยายวาดนะคะเด้อวันนี้ก็งานวันเกิดเพื่อนๆชมรมค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งดำให้ยายวาดด้วยค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องสาธุสาธุขอบคุณและขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย